สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายครับ คลิปสั้นๆครับ ตัวนี้เป็นตัว Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว E ปี สองพันสิบสอง นะ ตัวนี้ก็สภาพรถก็คือเป็นมือหนึ่งนะครับ วิ่งมาประมาณแสนโลนะครับ โอเค เรามาดูสภาพข้างหน้านิดนึง ข้างหน้านะครับ ก็มีไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวเนาะ แล้วก็กระจังหน้าครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำนะครับ ตัดขอบด้วย ลายโครเมียมนะครับ ขอบโครเมียมทำให้ดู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 มีมิติ แล้วก็ดูเท่นะฮะ เพราะมันตัดกับสีดำพอดี อ่ะ น้องอู สีทุกอย่าง สวยนะครับ ไม่มีลอกนะ ไม่มีสีลอกนะครับ ไม่มีสีเปลือยนะครับ ด้านหน้านะครับ ลายแม็กจากโรงงานนะครับ แล้วก็ ล้อเป็นดิสเบรกนะครับ อ่ะ อย่าง อ่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็มีขอบ อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ นะ ให้ให้ลูกค้าคนดูคลิปเขาดูสีอะน้องอูว่าสีมันสวยขนาดไหนนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ ไม่มีสีถลอกสีเปลือยนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดสนิมนะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ อ่ายางเป็นยางโตโยนะ ขอบสิบหกนะครับผม ยางใช้ได้อยู่นะ ขอบยางหรือว่าร่องยางยังยังหนาอยู่นะ ยังรีดน้ำได้อยู่นะครับ โอเค ด้านหลังครับ มีด้านหลังก็เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เครื่องยนต์รหัส i-VTEC นะ อ่าท่อไอเสียก็เป็นโครเมียมนะครับ ปลอกท่อโครเมียม มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังสองจุดนะครับ เห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์กะระยะสองถอยสองจุดนะครับ อ่า อันนี้คือรอบคันครับ กระจงกระจกทุกบานนะครับ ยังเป็นกระจก Honda นะ ไม่เคยเปลี่ยนมานะ เดิมๆเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ของเจ้าตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบสอง ตัว E นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สนใจติดต่อที่รถดีอยากขาย โตอู่รถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง นะครับ เงินสดไฟแนนซ์หรือใครติดแบล็คลิสต์หรืออะไรอย่างนี้ โทรมาคุยกันครับ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ